ครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะสวัสดีแม่พันธุ์นะคะ
บสวัสดีแม่พันธุ์นะครับผมเนาะ
สวัสดีแอดมิน
ครับ ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางคุณแม่เนาะอืมครับก็หลังจากปล่อยชุดต่องวดไปเนาะแม่เนาะ
แม่อ้องแอดมินนิว จ้า
ฝันชุดต่องวดเป็นเลขความฝัน ส่วนใหญ่
ฝัน
ที่คุณแม่ฝันแม่นๆจะเป็นเลขตอนต่องวดใช่ไหมแม่
ตอนต่องวดก็ตอนใกล้จะออก
อ๋อครับครับผม
แต่ว่าสองคืนก่อน แม่เหมือนก็หลับไม่ได้หลับแหละ
อ๋อ
เห็นตัวเลขลอยมานะ
ครับ
มา6ก่อน
ครับ
มา7
ครับ
แล้วก็มา8
อ๋อครับครับผม
มาทีละตัวเหมือนแม่นอนละเมอ
ครับครับผม
แล้วก
อืม็
อีกตัวหนึ่งก็เห็นตัวเก่าแหละ 9แล้วก็มี1ตามมา2ตัว
ครับ อ๋อ
มันจะเกิด
มันลอยมาบ่แม่
ลอยมา
อ๋อครับ
ฝันเห็นลอยลอยมาก็เป็นแต่ไม่ใช่ตัวแดงมันจะเป็นตัวสี ขาวๆเหมือนเขาเขียนชอล์กโบราณ
มันกระดานชอล์กบ่แม่
ใช่เหมือนเขาเขียนกระดานชอล์กโบราณแล้วแม่ก็ว่าอ่ะ แล้วทำไมไม่มาพร้อมกันเลย
อืม
ทำไมเห็นอย่างนี้นะนึกอยู่ในใจนะแต่ก็ไม่พูดลูกน้อยก็ไม่ได้บอกอะไรตื่นขึ้นมาก็ยังไม่ได้พูดกัน
ครับ อือ
เมื่อเช้านี้เข้าไปทำพิธี ขึ้นบ้าน ยกเสาเอกเสาโท
อ๋อ
ให้หลานที่อยู่ทุ่งนานู่น
ครับผม
เมื่อเช้าไม่รู้เขาได้ตัวไหนนะก็ไปทำพิธี
อ๋อเจ้าน้อยไปทำพิธีมา
ยกเสาเอกเสาโทให้เขา
อืม
แม่ก็ เลยว่า ไม่เคยฝันอย่างนี้สักทีนะ
อืมจะว่าฝันก็ฝันจะว่าไม่ใช่ก็ยังไง
ค่ะ
จะไม่ใช่ฝันก็ใช่เพราะว่ายังไม่ได้หลับสนิทเลย
แล้วใช่ไหม อืมครับ
เห็นลอยลอยมา
อืม
ทำไมไม่เป็นตัวแดงเป็นตัวเหมือนเขาเขียนชอล์กเนาะ
อ๋อ
เหมือนเราไปโรงเรียนเขาเขียนชอล์กบนกระดานดำน่ะ
ครับแม่
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นแหละ
อืมครับ
แต่หันเป็นสีขาวเนาะค่ะแม่เนาะ
เป็นสีขาว
เออแต่ว่าเป็นตัวเลขเนาะแม่เนาะ
แต่เป็นตัวเลขชัด6 มา7แล้วก็มา8แล้วอีกตัวหนึ่งก็9
อืม อืม ครับ
แล้วก็1
อืม
1มาอย่างนั้นน่ะ
อืมครับผม
แล้ว
อืม
2ตัวก็2ตัวอีก5 7
57
จ้ะ
อ๋อลอยมาเหมือนกันใช่ไหมแม่
ตัวนี้แม่ตีความฝัน
อ๋อตียังไงแม่
ตีว่าจับปลาปลาก็5จับก็7
ครับ อ๋อ อ๋อแม่ฝันว่าได้ไปจับปลาใช่ไหมแม่
จ้ะปลาตัวไม่ใหญ่หรอกตัวนี้นะ
อื
อืมฝันจับปลาหลังจากที่ฝันเห็นตัวเลขไหมคะแม่
ม
คืนเดียวกัน
อ๋
ตอน
อ๋อ
อ
เช้าอ่ะฝัน
ค่ะ
คืนเดียวกันโอ้
ได้จับปลา 5 7
ครับครับ
ตัวแต่ตอนหัวค่ำน่ะกำลังเคลิ้มจะหลับน่ะเห็นเขาลอยมาให้
ครับ ครับ อืมแล้ว
แม่ก็เลยว่าฝันดีอยู่นะ
ค่ะ 6 7 8เป็นเลขเลี่ยงเนาะค่ะ
ครับฝันดีเนาะแม่เออ ครับ
จ้าเป็นเลขเรียงเลขพี่น้องกันน่ะ
แม่เนาะ ค่ะ
ถ้าเป็น 9ก็ได้เนาะ
อืม อืม
ค่ะ
978อย่างเงี้ย
อืม
อืมครับ ไม่แน่อาจ
ฝันดีเนาะ
ตาอาจจะมาให้ก็ได้เด้เพราะว่าเลขมันลอยมาใช่ไหมแม่
ค่ะ
ไม่ใช่ตาก็จะเป็นภูมิบ้านเรานี่แหละ
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่ตานะแต่ว่าฝันในบ้านเราเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
อืมแล้วขออนุญาตถามแม่นะครับเลข8778งวดก่อนลูกศิษย์เขาถูกกันเยอะไหมแม่
ได้ยินข่าวว่าถูกเยอะอยู่ แต่ว่า
อ๋อ
ยังไม่เห็นใครว่ายังไง
เออของอาจารย์น้อยนี่ถูก300,000
ถูก300,000ก็ยังไม่เห็นเขาโอนมาให้หรือเขาโอนมาหรือยังเดี๋ยวรอถามเขาดูเนาะ
เออ
แต่ของแม่ก็เงียบเงียบอยู่
ของแม่เงียบเนาะเออครับผม ทำไมทรงเงียบๆเนาะแม่เนาะ ครับ แล้วมีคนมาสะเดาะเคราะห์มีอะไรอย่างงี้ไหมแม่
เขาก็มีมาอยู่แต่ว่า เมื่อวานก่อนเขาก็มาเขามานี่แหละเขามาดูแล้วเขาก็มาเสริมดวงให้ลูกเขา
ครับ
แต่วันนั้นไม่ได้ทำพิธีบอกว่าจะไปทำพิธีให้ไปยกเสาเอกเสาโทเลยเจ้าเดียวกันนั่นแหละ
ครับผม
เขามาดูดวง แล้วก็ไปยกเสาเอกเสาโทให้เขาเมื่อเช้า
อืม ครับ
ตัวนี้อาจจะได้มารอถามอาจารย์เนาะ
อ๋อครับเพราะอาจารย์เป็นคนไปทำพิธีเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมครับครับผม แล้วส่วน ของแม่เนี่ย งวดนี้เนาะแม่เนาะงวดนี้เราจะไปขอตาอีกไหมแม่
จุดธูปนะคะ
เออเราจะไปกันไหมครับ
เราจะไปไหมเพราะว่าบนท่านไว้ยังไม่ได้ไปแก้บนให้เลย
อ๋อ บนท่านไว้ว่าไงแม่
ก็บนว่าจะ ทำศาลให้แกไง
อ๋ออ๋อที่เราบนกันไว้งวดก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
อืม เหมือนว่าเราไปจุดธูปขอท่านแล้วก็บนไว้ตอนนั้นเราบนว่าสร้างศาลใหม่ให้ตาเนาะแม่เนาะ
ถ้าได้ก็จะสร้างให้ท่านก็เรายังไม่ได้สร้างให้ท่านเลยนี่ท่านจะให้ไหมเนาะ
อืม อืม เออ แล้วงวดนี้จะไปขอได้ไหมแม่
นั่นแหละถึงปัญหานี่แหละ
อืมครับ
แต่ว่ามันได้สองตัวเนาะค่ะเนาะงวดเมื่อกี้
แต่ว่ามันได้2ตัว
อืม
หรือเพิ่นบ่ได้
เออๆ
ประเด็น
ไปตัดเล่นบ่จักเนาะ
อืม
ลองไปขออีกจักงวดบ่ได้บ่แม่
เดี๋ยวรอถาม อาจารย์น้อยก่อนให้เขาสื่อสารกันดูว่าท่านจะอนุญาตให้ไปขอไหม
อืม
ค่ะ
แล้ว
ต้องถามกันให้เข้าใจก่อนถึงจะกล้าไปขอท่าน
อืม ครับ หลักๆนี่ตาอยากได้ศาลเนาะแม่เนาะ
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าตามาเข้าฝันแม่ตั้งแต่รอบก่อนแล้วเด้
ค่ะ
ใช่ไหมอืมแต่ว่า FC ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมทางช่องนี่มีโชคมีลาภบ้างหรือเปล่าเนาะ
อืมค่ะ
เอออยากร่วมสร้างศาลให้กับตาร่วมกับคุณแม่กับอาจารย์น้อยก็ได้เนาะเผื่อตาแกให้3ตัวใช่ไหมแม่งวดนี้
จะไม่ฝันนั่นแหละ มันคลุมเครือแต่ไม่มีเสียงนะเห็นแต่เลขลอยมา
อืม ครับ อืมแล้วส่วนตัวแม่คิดว่าถ้าเกิดว่าสร้างศาลให้ตาเนี่ยตาจะให้ไหมแม่
ให้ท่านให้ท่านอยากให้ได้อยู่แล้ว
อืม ครับ ผมอืม
ดีไม่ดีแตก3ตัวด้วยซ้ำ
อืมครับ
ถ้าเคยทำเมื่อก่อนนะไปทำอุทำพูดแล้วขนลุก
ครับ
เมื่อก่อนไปยกศาลให้ท่านแม่ก็ถูก3 ตัวตั้ง5-6 งวดนะ
อืม
แต่
อ๋อ
ค่ะ
แม่ซื้อไม่เยอะเนาะแม่ซื้อตัวละ10 บาท
ถูกอะไรถูกเท่าไรนะแม่
ตอนที่จะไปทำศาลหลังเก่าน่ะแม่ถูกงวดละ10
ครับ
บาทแค่นั้นแหละแม่ไม่มีเงินซื้อเยอะ
อ๋อ ถูกกี่ตัวนะแม่
เลข3 ตัวน่ะ
เลข3ตัวประมาณกี่งวดครับแม่
และไอ้งวดที่ถูกที่เขาที่ถูก งวดละ200น่ะเขาจ่ายไม่ครบน่ะ
อ๋อ
ก็ไปขอท่านเหมือนกัน
อ๋อ
ตอนนั้นก็068ออกเต็มๆ
ครับผม
อืมค่ะ
อืม เนาะ ก็คือว่าบางทีคุณแม่ก็ถูกแต่ถูกบ่อยก็จริงแต่ว่าด้วยความที่ว่าแม่ก็ไม่ได้ไอ้นี่เยอะมากเนาะแม่เนาะ
แม่ซื้อ
อืม
น้อยๆ
ครับผมแล้วก็ซื้อน้อยตามทุนทรัพย์ตามกำลังที่เราบางทีไปซื้อเยอะบางทีมันอาจจะไม่เข้าก็ได้ใช่ไหมแม่
แต่อยากให้ FC เขาได้ถ้าแม่ซื้อเยอะอาจจะไม่เข้า
อืม
แม่ซื้อเลยกล้าซื้อแค่นั้นแหละ
ครับผม
ลงเอาน้อยๆบางทีนะ
ครับ อืม
ถ้าซื้อเยอะถ้าถูก ก็จ่ายไม่ครบเหมือนครั้งนั้นน่ะ
เออ
จ่ายมันได้ทั้งหมด70,000เกือบ80,000เขาจ่ายไม่ให้25,000เอง
เออ อ๋อครับครับผม
เมื่อครั้งตอนที่ได้3 ตัวตรงๆเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินให้
อืม ครับผม อืมบางทีก็ถูกบางทีก็คือทางไอ้เนี่ยจ่ายไม่ครบเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมครับก็ไม่เป็นไรเนาะหลักๆก็คือคุณแม่เนี่ยตั้งใจจะแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมเนาะแม่เนาะ
อยากให้ท่านผู้ชมท่านได้มั่ง
อืมครับ
มีแต่คนไม่มีกัน
อืมครับจะได้มาร่วมบุญร่วมวาสนากันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
อืมครับ เอาอย่างงี้ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากมีโชคมีลาภกับตา3ตัวในงวดถัดไปเนาะนะครับแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยอยากจะ10บาท20บาทอยากจะร่วมบุญสร้างศาลกับคุณแม่ก็ให้ติดต่อทางเบอร์โทรอาจารย์น้อยได้เลย
อืมค่ะ
นะครับ อันนี้ก็มันเป็นบุญเนาะแม่เนาะบังคับใครไม่ได้หรอกเนาะแม่เนาะ
จ้าแล้วแต่ใครเขาจะร่วมบุญกับเรา
อืม ครับครับ
ไปบังคับเขาไม่ได้หรอก
อืมครับแต่ถามว่าตาอยากได้ไหมตามาบอกคุณแม่ไว้ตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมครับอันนี้ก็สุดแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยนะครับแล้ว อาจารย์น้อยกับคุณแม่เนี่ยยังทำบายศรีแล้วก็เสริมดวงอะไรอย่างงี้ทำอยู่ไหมแม่
ถามถ้ามีคนมาให้ทำก็ทำประจำนั่นแหละ ก็เมื่อวานนี้ก็ทำบายศรีขึ้นบ้านใหม่ให้เขา
อ๋อ อืม
บ้านที่ไปทำภูมิฟ้าผ่า
ครับ
ตรงทางเข้าบ้านนะ
อืม ครับครับผม
ก็ทำให้เขาเมื่อวาน
อ๋อครับครับผม
เช้าก็ไปยกเสาเอกเสาโทให้หลานที่เขายกบ้านอยู่ทุ่งนา
อืม ครับ
ค่ะ
อืมครับครับเดี๋ยวขออนุญาตถามแม่หน่อยแม่เลขตัวนี้ที่คุณแม่ได้มาล่าสุดน่ะคุณแม่ไปซื้อไว้หรือยังแม่
ยังไม่ได้ไปตลาด
อ๋อ
โอ้ไปอยู่แต่ว่าไปค่ำแล้ว
เออ
อืมค่ะ
ลูกเขารีบด้วย
เออ
ก็เลยไม่ได้แวะตลาด
อ๋อ
ก็ร้านสัตวแพทย์อยู่ข้างนอก
ครับ
อยู่นอกๆอยู่ปั๊มน้ำมันน่ะ
อืมครับครับผม
เอาลูกหมาน้อยไปหาหมอเขาท้องเสียน่ะ
อ๋อลูกหมาน้อยไปหาหมอด้วย อืมครับครับผมเนาะมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่าถ้าเกิดว่ามีโชคมีลาภกับอาจารย์กับคุณแม่เนี่ยจะซื้ออันนี้มาให้สังกะสีเนี่ยมาสร้างให้ใหม่อย่างงี้แม่
จ้ะ
ก็สาธุสาธุเนาะแม่เนาะ
จ้า
ให้มีบุญวาสนาร่วมกันงวดนี้นะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากแนวทางของคุณแม่เนี่ยต่อๆไปด้วยแล้วขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งแม่ที่คุณแม่ฝันว่าไปจับปลาเนี่ยไปจับอยู่ไหนแม่
จับอยู่หน้าเรานั่นแหละ
อ๋อจับในนา
แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เหมือนครั้งก่อน
อืม
เออ
ค่ะ
ตัวเท่าแขนเด็ก
ครับ
ปลาอะไรคะแม่
จับปลาได้7 ตัว
อ๋อ
7 ตัว
7ตัว ก็เลยตีเป็น
อืม
นิ้วมือเราจับก็เป็น5นิ้ว
อืม
ค่ะ
ปลาจับก็7
อืม
ก็เลยไม่อยากตี3ตัวเนาะถ้าตี3ตัวก็จะเอา 775
อือ อ๋อ
757อย่างนี้นะ
อืมครับผมมันตีได้หลายตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
จะ7 757หรือไม่ก็577งี้ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อ๋อแต่ว่าหลักๆที่คุณแม่ตีให้ก็คือ57ตัวเดียว
57ตัวเดียว
อืมครับผมก็คือว่ามันตีได้หลายแบบยิ่งตีไปเรื่อยเลขมันก็เยอะไปเรื่อยเนาะแม่เนาะ
มันจะเยอะหลายตัว
ค่ะ
อืมครับผมถ้างั้นส่วนตัวคุณแม่คิดเห็นว่ายังไงครับเอาแค่57ไปก่อนไหมครับแม่หรือว่ายังไง
เอาแค่57 2 ตัวนะ
เอาแค่ ครับ
57แล้ว11ก็เหมือนเดิม 11ก็
ครับ
อืม
ครับแม่
91จะเพิ่มเข้ามาก็678ถ้ากลับหัวขึ้นก็978
ค่ะ
อืมครับครับแม่เนาะ
จ้ะ
ก็
119กับ91นี่ฝันดีตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้าฝันตัวนั้น
อืม
อืม
แล้วก็ฝันมาเรื่องนี้แหละ
ครับ
ค่ะ
เรื่องที่นอนหลับไปไม่แน่นะอาจจะมาลอตเตอรี่3ตัวหน้าหลังเนาะ
อ๋อครับครับแม่รางวัล
ค่ะ
ถ้าไม่มา
เลขหน้าเลขท้ายเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝนตกพอดีแล้วแม่
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณแม่พันธุ์นะคะ67819 1157เป็นแนวทางความฝันคุณแม่นะคะฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะจะไปจุดธูปขอปู่นานนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ